ครับ อีกดาวเดียวก็จะคอนนะครับผม เป็นเกมที่ตึงนะ จริงๆผมคอนแล้วล่ะครับผม แต่ตกลงมานะครับ ก็ได้ จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเล่นตัว โหดๆนะครับ เก่าๆที่เป็นตัวในตำนานกันนะครับ ตัวอย่างเช่นคิวเลนนะครับผม เล่นยังไงให้เกิดนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เป็นตัวสุดท้ายในแรงค์นะ ที่น่าหยิบเข้ามา ขึ้นคอนนะครับผม เดี๋ยวเรา จะเอาคิวเลนเนี่ยมาป่า
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ถึงแม้จะเป็นฮีโร่เก่านะครับ ก็อยากมีตัวตนกับเขามั่งนะ เดี๋ยวมาดูกัน น่าจะเป็นอารัมนะ อารัมน่าแบนมากกว่านะครับ ทีมไม่แบน งงเลยนะฮะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อีกดาวเดียวก็จะคอนนะ ดูว่าทีมจะหยิบตัวอะไรมาแบบโหดๆนั่น โอ้โห ต้นไม้วีล่าแบบนี้ โดนชุดเดียวเป็นตายนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แย่งกันเล่น support นะ เอาลิงมา โอ้โห แบท แบท
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มูลาดโอ้โห ลิง แต่ละตัว นาคอสแบบนี้
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ผมว่ามีกลิ่นว่าจะแพ้ว่ะ ก็จะหยิบมานะ ให้ทุกคนได้ดูนะ จริงๆมันสู้นะ นาคอสไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ย ก็แล้วแต่คนเล่นละกันนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวเราจะใช้วิธีดักคือเอา ดักโค ดักพุ่ม เพื่อแก้ทางนะครับ รุ่นก็ใช้อัตราขี้ 35 นะครับ ความเสียหายขี้ 35 แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้ก็แรงนะ ใช้อันนี้ก็ได้นะครับ ก็เซตไอเทมก็ออกปกติก็ได้นะ
เหลืออีก10 วินาที
แต่มาดูสเต็ปว่าเราจะดักขู่ยังไงให้ได้ค่านะครับผม นาคอสนะครับ น่าจะบัฟนะ แป๊บเดียวก็เกิดนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เดี๋ยวมาดูตัวคิวเลนแล้วกัน
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ตัวเนิร์ฟนะฮะ
5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันไหนหน้าออกกว่ากันนะครับ 4 วิกับ 9 วิ 300 กับ 100 กว่า 300 ดีกว่านะฮะ damage แรงกว่า
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
First blood!
คิวเลนเนี่ยฟันข้างหลังก็จะได้นี่นะฮะ damage
Oh.
แรงขึ้น
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คิวเลนเนี่ย patch นี้เนี่ย ไม่มีใครหยิบมาเล่นเลยนะแทบไม่เคยเจอเลย ถ้ามันได้ไหลนี่คือไหลเลยนะครับ นี่
กำลังไป
Nothing is truly sacred.
อนาคตฟาร์มไวกว่าผมอีกนะ ดูดีๆนะฮะ คิวเลนแพ้นาคอสนะครับ แล้วแต่คนนะ ต้องมาวัดกันว่าใครลอยหลังดีกว่า
ถอย
Don't pester me with your fairy tales of good and evil.
เพราะว่าผมก็เคยแพ้มาก่อน นะครับเมื่อก่อนเล่นสู้กับนาคอสสู้ยากนะครับ มันกระโดดไกล
กำลังไป
Oh.
ก็เก็บพี่ปลาให้หมด
An ally has been defeated.
ตอนนี้เนี่ยจังหวะที่เราจะเข้าเนี่ย มันต้องเข้าที่มีดก่อนนะ จริงๆอ่ะ
You have defeated an enemy. Double kill.
นี่นะฮะ
Dragon and Slayer
เดี๋ยวมันโดดหนีนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
An enemy has been
โอ้ไม่ได้
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
defeated.
Don't make me come for you!
ตอนนี้เนี่ยมาเอาดา
โจมตี Abyssal Dragon
กัน ว่ามันมีแครี่อยู่
An ally has been defeated.
เอามังกรนะไม่ใช่ดา
กำลังไป
Too slow!
Dragon has been defeated.
I will enjoy this!
Ultimate.
Make me come for you.
นี่นะฮะ
An ally has been defeated.
ถอย
วาร์ปละผมวาร์ปละผมวาร์ปละ ถอยแล้วนะฮะ เข้าในป้อมแล้ว นี่ถอยละ ก็มาฟาร์มข้างบนต่อ ก็เป็นจังหวะการลาดนั่นเองนะเมื่อกี้ เราก็ถ้าได้ลาดก็ลาดไปก่อน
The stench of morals pervades this place.
เดี๋ยวก็โหด ต่อไปก็ดาบ รองเท้านะ
You lost!
An enemy has been defeated.
ตอนนี้
Enemy ultimate.
ลิงเกิดนะครับ เดี๋ยวเราดู
Double kill.
ลิงอยู่แถวนี้ ปุ๊บ
I will enjoy this!
Shut down.
เรียบร้อย ได้มันได้มูลาดเยอะเกินไปนะไม่ดีนะฮะ
กำลังไป
ถอยละถอยละถอยละผมถอยละ นั่นแน่ ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว ไม่ได้นะครับตัวนี้อันตรายนะตอนนี้มันถึงแม้มันไม่มี damage อะไรก็ตามนะฮะ
Don't make me come for you!
เอาละเอาละเอาละ มันออกดาบ อันนี้มานะครับผม
Nothing is truly sacred. I will enjoy this!
ชุบชุบชุบ
Bloodbath.
Come for you, my.
นี่
An ally has been defeated.
ก็ ลิงก็เก็บง่ายนะตอนนี้ เราต้องไปฟาร์มข้างล่างนะ
An enemy has been defeated.
ตรงกลางครับมีการบวกกัน
I will enjoy this! Politics is not about right and wrong.
ไม่ได้นะ ครับแบบนี้ไม่ได้มัน
It's about winning and losing.
อยู่ห่างเราเกินไปนะต้องกะระยะพุ่งให้ดีนะครับผม
Die!
ก็ดูไอเทมนะชิ้นถัดไปก็เป็นคีย์นะครับ ก็ตีแรงนะ
Power is everything.
กำลังไป
Oh. Don't make me come for you!
ปล่อยให้เขาเคลียร์คีปไปนะฮะเรา มาเก็บ คีปป่า เฮ้ยข้างบน
กำลังไป
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
รอนะครับ
Ultimate.
รอนาคอสเข้ามา ดักคืนนะครับ
Ultimate.
I will enjoy this!
โอ้ยลูกเล่นมันเยอะจัง เรียบร้อยนะฮะ
Dominating!
โชคดีนะมันมีตัวงัดนะฮะ
Your team has destroyed a tower.
ถ้าไม่มีตัวงัดนี่ ไม่ได้นะ เลนบนทำดีมากนะครับ
Shut down!
เลนบนไม่หล่นลงมานะถือว่าดีมาก
Don't make me come for you!
เรียบร้อยนะครับ
Legendary!
งัดโชคดี
Enjoy this!
ทีมเราหยิบฮีโร่มาถูกนะ
You lost!
นี่
An ally has been defeated.
ตัวนี้เมด เดี๋ยวเรารอนาคอสเข้า เอาเมดก่อนดีกว่านะฮะ
Nothing is truly sacred.
An ally has been defeated.
เอ้ ยตายเลยนะครับ
Legendary!
ถอย
Shut down! Enemy double kill!
โอ้โหนาคอสเกิดแล้ว ต่อไปเจาะเกาะนะ อันนี้ก็ช่วยได้ ดีนะครับผม
Your tower has been destroyed.
เจาะเกาะนี่แรงนะครับ
Dragon has been defeated.
Nina Honatapare,
เลนล่างครับผม
Ivabanin.
รวมตัว
เลนล่างจะแตกนะ เมื่อกี้มากันเกาะนะครับทีม
ต้องการกำลังเสริมเคลียร์ creep เลน Dark ที
Politics is not about right and wrong. It's about winning and losing.
An enemy has been defeated.
ไล่เก็บคลิปให้หมดนะครับ
Everything.
โอ้โห ลิง แย่ง ปลากัน เฉยเลยนะครับ
Don't make me come for you!
ดัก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  ว่า
An enemy has been defeated.
Enjoy this!
จิ๊ก
Ah! Victory is inevitable!
โอ้โห มันมีเกาะด้วยนะ
Dragon and Slayer have evolved.
โอ้ ย
Don't make me come for you!
โอ้โหรอด
Ultimate!
นึกว่ารอด
I will enjoy this!
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
Double kill!
โอ้ทีมเราแรงนะครับผมไม่ได้
An ally has been defeated.
ลาดเลย ทีมแรงนะครับ เดี๋ยวลิงมานะหลบก่อนดัก
Shut down!
ตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
หาเลือดเราไม่มีด้วย เอาลิงนะครับลิงลิงลิง
You have defeated an enemy.
เพราะว่า ถอยละถอยละมันเห็นมันเห็น
ถอย
โอ้โคตรแรงเลยนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
You lost!
ไปละ
Don't make me come for you!
แครี่ชอบแย่งป่านี่ ถึงแม้จะเป็นฮีโร่โดน nerf แล้วก็ตามนะ มันก็โหดอยู่ดีนะ คิวเลนนะ
Don't pester me with your fairy tales of good and evil. I will enjoy this!
ไม่ถึงมันนะฮะ
กำลังไป
สตันไม่โดน
รวมตัว
Nothing is truly sacred.
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ carry แครี่ยืนไปก่อน
Don't make me come for you!
กำลังไป
เฮ้ยมันเห็นว่ะ
โจมตี
เดี๋ยวเอามังกรกัน
Your team has destroyed a tower.
ตึงนะครับผมเกมนี้จะขึ้นความตึง
About right and wrong.
ตึงของโคตรตึงเลยนะครับ
I will enjoy this!
An enemy has been defeated.
เมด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  ลงไม่ถึงนะ <laughs> ดักนะครับ ดักดักดัก
I will enjoy this!
หายไปไหนไม่รู้ละ ถอยก่อน
You have defeated an enemy.
นี่คิวเลนก็เลือดเด้งไวนะ ชุบชุบชุบนี่ รอรอรอ
Ultimate.
เรียบร้อย นี่ แล้วถ้ามีตัวนี้ช่วยเนี่ยก็สบายนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
ข้างล่างฮะลิง
An enemy has been defeated.
โอ้ทีม damage แรงมากนะ carry นะฮะ carry น้อง carry
You lost!
Onslaught.
นี่
Enjoy this!
มันต้องดักคือแบบนี้น้อง ว่าหนีก่อนหนีก่อน ถอยละ เดี๋ยวนาคอสมาหรือเปล่า
แย่งบัฟฟ้าศัตรูเลย
ไปเอาบัฟฟ้าดีกว่า
Don't make me come for you!
Bloodbath.
เรียบร้อย
I
มันอยู่ข้างใน มันอยู่ ข้างใน เฮ้ยเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย ตาย ตายแน่ ตายแน่ ตัวนี้ชุดเดียวตายนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ไม่ธรรมดานะครับ หนีก่อน โดนไล่ล่าแน่นอน
I will enjoy this!
ปึ๊บ
Die!
กำลังไป
ชิ้นสุดท้ายเนี่ย อ๋อคืนชีพก็ได้นะก็เข้าท่าอยู่นะ ฮั่นแน่ฮั่นแน่ลิงลิงลิง
Don't make me come for you!
เฮ้ย มันรอดว่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Enjoy this!
An enemy has been defeated.
หนียังไงเนี่ยเออ
ถอย
Don't make me come for you!
Your team has destroyed a tower.
อุ้ยรอดอยู่นะครับเกือบ
An ally has been defeated.
ตายนะทุกคน
Dominating. An ally has been defeated.
เนี่ยลิงอยู่นี่นะฮะ อยู่2ด้วยนะ
Don't make me come for you! Power is everything. I will enjoy this!
Your tower has been destroyed.
ว้ายตายเลย
Legendary! Shut down!
เมดมาพอดีนะฮะ ฆ่าได้15ตัวแล้ว ฆ่าได้15ตัวก็ยังไม่ชนะนะมูหลาดฆ่าได้1ตัว เราอาจจะลาดเขาเยอะไปหรือเปล่านะ
Your tower has been destroyed.
ต้องแบ่งให้ทีมบ้างนะไม่งั้นทีมไม่เกิดนะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที รวมตัวกำลังระวัง Dark Slayer ให้ที กำลังไปช่วย
Underestimating me will be your last mistake.
Dark Slayer has been defeated.
ทีมมันได้ดาร์กแล้วผมว่าแล้ว
ต้องการกำลังเสริม
I will enjoy this!
An enemy has been defeated.
ภาวนาให้ทีมเราได้นะเอาได้
Holy Dragon has been defeated.
Fairy tales of good and evil.
An ally has been defeated.
ไปละผมไปละ
Don't make me come for you!
นี่ เม
You have defeated an enemy.
ดได้ เมด
I will enjoy this! Die!
Double kill.
Come for you!
Triple kill.
I will enjoy this!
นี่นะฮะ รอเลย อย่างตึงนะครับเกมเนี่ย
Die!
ดักข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมันก็มา
Ace. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
Politics is not about right and wrong. It's about
นี่
me come for you.
ไม่ตาย
Onslaught.
รอดด้วย โคตรโหด
Your team has destroyed a tower.
เปลี่ยนไอเทมนะเอาเปลี่ยนฟื้นฟูเลือดมา
Shunizu Babahor.
Shut down.
I will enjoy this.
ปึ๊บแน่
Bloodbath.
Infinite Slayer has appeared.
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยตายเลย โอ้20ตัวนะครับ
Shut down.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ทีมมันบ่นกันแล้วนะ
super creep จะถูกปล่อย
นี่มันแรงสุดท้าย
Team has
มายังเลนกลาง
นะที่จะขึ้นคอนกันนะ
destroyed a tower.
ตายกันเยอะขนาดเนี้ย
An enemy has been defeated.
โอ้โหอย่างตึงนะครับผม
An ally has been defeated. Enemy double kill.
อุ้ยลิงจะเกิดเดี๋ยวแพ้นะลิงเกิดแพ้นะครับ
Enemy triple kill.
ตัวตายไหมไม่ตายด้วย ตุ้ม
Shut down.
<laughs> ตายแล้วช็อตเมื่อกี้
Shunizu Babahor.
ต้องการกำลังเสริม
Don't make me come for you.
ทีมผมนี่มัน เถื่อนจริงๆ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที โจมตี Dark Slayer
ตอนนี้ รีบมาเอาของนะมัน
Nothing is truly sacred.
น่า จะยังไม่มากัน ต้องรีบเลยนะครับ เอ้ย ตายผมตาย
You have been defeated.
ได้ของแล้ว สบายใจนะฮะ
Cannot be.
ถ้ามันได้นี่คือมีโอกาสแพ้ด้วยนะ มูลาดดูมูลาดจวบจวบจวบ มูลาดน่าจะถอยนะจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
โอเคทีมได้ ฆ่าตั้ง20ตัวนะครับ
An ally has been defeated.
ถอย
แฮร์รี่ต้องรีบมาช่วยแล้วเนี่ย
ถอย
An enemy has been defeated.
ได้ อยู่แฮร์รี่ได้ พี่มาแล้วน้อง
Ning Chong Horing Wing.
ๆมันนะทีนี้
I will enjoy this.
You have defeated an enemy. Double kill.
โอ้โห อยู่ไหนน้องๆอยู่ไหนน้องๆมาให้พี่ฟันก้นซะดี
I will enjoy this.
Ultimate.
Make me come for you.
ๆว่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนไอเทมกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Aced.
ชนะแล้ว ก็เป็นแรงที่ขึ้นคอนนะอย่างตึงนะครับเขาก็ไม่ยอมนะที่จะ ได้ดาวเพื่อที่จะขึ้นคอนธรรมดานะครับมันก็ตึงแบบนี้แหละ โอเคครับผมคลิปนี้เนี่ยก็เพียงเท่านี้นะเรามาดูสเต็ปนะฮะ ดักคือยังไงนะครับผม